สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่ค่ะ โอ้ย นั่งทอผ้าอยู่ดีๆ ฝนเทลงมาออกมา คว้ากล้องมาบันทึกคลิปไว้ก่อน โอ้ เดี๋ยวตามช็อตช็อตนี้ฝนเพิ่งจะเบาๆนะ เดี๋ยวมาดูช็อตแรงๆกันนะคะ อ้าว ฝนตกใหญ่เลย นี่ วันนี้บ้านสาวดอยฝนตกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย ดูดูดูธรรมชาติ โอ้โห ดูสิคะ ฝนตกเยอะมาก ดูดูดู โอ้ยน้ำหน้าห้องท่วมเต็มเลยหน้าห้อง <laughs> โอ้ย ดูดูวันนี้ก็เลยมาเก็บภาพฝนตกให้ดูซะเลย ดู บนดอยมองไม่เห็นอะไรเลยมืดตึ๊บเลยค่ะ โอ้ย มาแล้ว วันนี้ ตกใหญ่ แต่จะว่าไปบนดอยก็ไม่ตกนะ เห็นนะ เห็นไหม ไม่ตกนะ บนดอยจริงๆไม่ตกนะ แต่มันมาตกอยู่แถวเนี้ย แถวบ้าน เนี่ย โอ้ โอ้โห ชุ่มฉ่ำสะใจเลยทีนี้ โอ้โห เอาละครับ เอาละครับ ตกลงมาเลย ชาวนาทีนี้ ข้าวในนาก็จะได้มีเฮละ ดูนะ เก็บภาพ โอ้ย ภาพฝนตก ดู อ่า หันมาดูมุมนี้กันบ้าง โอ้ย ดูสิคะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ฝนเอ้ย นี่ ท่วม เห็นไหม ใต้ต้นมะยม <laughs> ฟืนเปียกหมด เออ ให้มันเปียกไป ไม่เป็นไร นานๆทีเนาะ ดู โอ้โห นี่ ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำเลยวันนี้ โอ้ย ผักหญ้าอะไรเห็นไหม ผักชีใบเลื่อย อือหือ นี่แหละ สาเหตุที่ผักชีใบเลื่อยมัน มันเจริญงอกงามดีเพราะอะไรเนี่ยเห็นไหมคะ มันอยู่แบบเนี้ย เนี่ย ได้เห็นต้นมันไหม เห็นต้นมัน เห็นเมล็ดมันแก่ๆไหม เมล็ดแก่ๆเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็โดนน้ำอ่ะ น้ำ ที่มันเนี่ยมันซัดไปแล้วมันลอยนะ มันลอยไปถึงไหนมันก็เกิดเห็นไหม นู่นก็มีใช่หมดเลยนะ เดี๋ยวมัน มัน เนี่ยน้ำมันซัดไปถึงไหนพาไปถึงไหนมันก็เกิดที่นั่น แต่เชื่อไหมว่าผักชีใบเลื่อยอะถ้าจะเอามาปลูกจริงๆมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะ แต่เวลามาขึ้นเองเนี่ยเรี่ยราดไปหมดเลย เหมือนกับว่าเอผักตัวเนี้ยเขาภูมิใจที่เขาได้เติบโตด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ <laughs> คิดแทนผักชีใบเลื่อยซะเลย นี่โอ้ยสะใจค่ะพี่น้องวันนี้ อื้อหือดู ดูฝนตก ตอนนี้สาวดอยอยู่ใต้ถุนบ้านนะถ่ายเอา นี่ โอ้เก็บภาพบรรยากาศ เสียงฟ้าก็ร้องด้วยนะ แต่สาวดอยปิดเน็ตอยู่ ปิดเน็ตแล้วก็เปิดกล้องถ่ายอย่างเดียวเลย นี่ น้ำไหล ไหลไปเลย ไหลไปเลยเนี่ย ไหลลงไหน อันนี้มันก็เดี๋ยวมันก็ไปไม่ถึงไหนหรอก เดี๋ยวมันก็ซึมลงดิน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันตกเยอะเกินอ่ะ มันก็จะไหลลงห้วยข้างบ้านนู่นแหละ นู่นนู่นห้วยจะอยู่ตรงนู้น เนี่ย อันนี้ อันนี้ทางมันลงต่ำตรงนี้มันก็จะไปตามร่องตามอะไรเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวก็ไปตรงนู้นอ่ะ ลำห้วยมันก็จะอยู่สุดทางตรงเนี้ย อ่า ย้ายมุมมุมนี้โตยเนาะเนาะเนาะ สวยค่ะ สวยวันนี้ เอาคลิปฝนตกอย่างเดียวเลย อุ้ย เห็นไหม ดอกอัญชัน อัญชันของสาวดอยสวยเชียว อัญชัน มะลิ มะลิไม่ออกดอกค่ะ นี่แพงพวย ตรงนี้ก็มี นี่เห็นไหม นี่แหละค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุให้พืชผักอะไรแถวเนี้ยจะสวยงอกงามอย่างไว ไม่ใช่เฉพาะพืชผักที่กินได้นะ หญ้าด้วย <laughs> ต้นหญ้าก็โอ้โห ถอนกันไม่หวาดไม่ไหวเลย ต้นน่ะ ไอ้หญ้าดอกขาวอันนั้นน่ะ แต่สาวดอยว่ามันเป็นสมุนไพรนะ หญ้าดอกขาวนั้นน่ะ แต่ว่าตอนนี้ออกไปถ่ายใกล้ไม่ได้ นี่ โอ้ ตอนนี้แต่ แต่บนดอยก็ยังเนี่ย เห็นไหม เห็นมืดมืดนู่นไหม บนดอยไม่มีฝนนะ แปลก ฝนมันตกแต่ข้างล่าง นะ ต้นกล้วย กล้วยไม้ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ได้ฟันทิ้งอีกละ ไม่งั้นมันรก เพราะว่ามันติดถนน นี่ โอ้โห เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ยโนนที่บังแดดนะ หญ้าคาบังแดดจะพังแล้ว เดี๋ยวก็หมดอายุได้รื้อทิ้งหมด เอ้ย โต๊ะหินอ่อน อยู่ตรงข้างร้านสาวดอยไว้นั่งกินข้าว บางทีใครมาก็มานั่งเล่นนั่งพัก เก่าๆ แต่ก็นั่งได้ค่ะ นู่น โอ้ย เนาะ นี่นี่ถ่าย ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดู นี่ แล้วก็นี่ลงทอผ้าของสาวดอยก็อยู่ตรงนี้ สาวดอยก็นั่งทอ เนี่ย เดี๋ยวก็ได้รื้อไม่นาน โอ้โห ดูสิ นะเห็นไหมน้ำท่วมถนนละ ยังท่วมอันนี้ไม่ถือว่าท่วมนะสาวดอยก็พูดเวอร์ไปเนาะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคเก็บภาพให้ดู อุ้ยนี่เย็นสบายค่ะ พอดีฝนตกก็เลยคว้ากล้องออกมาถ่ายรูปเก็บซะก่อน เก็บให้ดูหลายๆมุมหลายๆช็อต นี่เห็นไหม ต้น ขอดเงินขอดทองโอ้โหว่านมหาลาภมหาโชคงี้โอ้ต้นหลิว แล้วก็ต้นหุ้มทองหุ้มเงินหรือหุ้มทองอันนี้เหมือนเขาบอกรวยไม่เลิกเนาะ แล้วโน่นก็หงอนพญานาค สาวดอยก็รอดูดอกไว้เสียงฟ้าคลืมคลืมคลืมอยู่คลืมไปก่อนเอาโน้นนางกวัก โป๊ยเซียนจักรพรรดิ ว่านหน้าม้าบอนหน้าม้าหรือว่าหน้าม้าอันน้นก็ลิ้นมังกร แล้วนู่นก็บอนสีลายอ่ะ นี่ตะไคร้ตะไคร้สาวดอยจะปลูกไว้กั้นทำเป็นรั้ว แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อันนี้ละตัดเอโค่นออกทั้งกอเลยแยกแยกมาปลูกเพราะว่าอันนี้กอมันแก่แล้ว อันที่จริงถ้าเราตัดเอาแล้วปล่อยให้มันขึ้นใหม่ก็ได้นะแต่ว่าสาวดอยไม่ชอบอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าตัดถ้าตัดแล้วปล่อยให้มันแทงยอดขึ้นมาใหม่เองกอมันแบบรากมันทะยานขึ้นมาข้างบนแล้วอ่ะมันไม่อยู่ในดิน แล้วมันก็จะไม่สวยด้วยเราต้องเปลี่ยนใหม่เลย เดี๋ยวขุดหลุมใหม่ขุดเอากออันนี้เอาออกมา แล้วทีนี้เราก็ขุดหลุมปลูกใหม่แล้วเราก็ไปตักเอาดินจากจุดอื่นมาเทใส่หลุม ก็เหมือนเปลี่ยนดิน แล้วมันจะสวยแต่ถ้าเราใช้ดินเดิมมันก็มันก็สวยแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นดินแบบทรายทรายตอนที่เขามาถมที่บ้านตอนที่จะทำบ้านน่ะมันเป็นทรายจาก ดินแดงมันก็เลยจะเป็นดินหินเขาเรียกทรายขี้เป็ดอ่ะ ก็เลยต้องไปเอาดินดำๆดินร่วนที่สวยๆอ่ะมาใส่แทน ปลูกเนี่ยที่สาวดอยปลูกมันสวยก็เพราะสาวดอยเปลี่ยนดินนะสาวดอยไปเอาดินที่อื่นมาเทใส่ตรงนี้ขุดหลุมแล้วเอาดินมาเปลี่ยน ตะไคร้มันก็เลยสวยเมื่อก่อนเนี่ยลองเอาดินที่เป็นทรายขี้เป็ดของมันไม่สวยเพราะว่าดินในนี้มันแข็ง โอ้ นี่เออเหอเป็นยังไงเป็นยังไงฝนฝนนี่เสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านสาวดอยอันโน้นบ้านของเพื่อนบ้านนะ อ้าวหลังจากที่ฝนหยุดตกบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เห็นไหม ชาวบ้านชาวช่องชาวไร่ชาวสวน เดี๋ยวก็เริ่มจะกลับมาจากท้องไร่ท้องนา โอ้ย เก็บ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  เก็บบรรยากาศเด้อ รอบบ้านรอบบ้านหลังฝนตก นี่เป็นยังไงเอ่ย โอ้ย เดี๋ยวผัก นี่ นี่ คนก็เริ่มกลับมาจากท้องนาแล้วเด้อทีนี้ นี่ ท้องฟ้าเป็นยังไงเอ่ย ก็สดใสดีเนาะ โอ้ มา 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 นี่ อุ้ย กล้วยไม้ ดอกอยู่ข้างในอย่างสวย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ ดอกกล้วยไม้อยู่ข้างในนั่น กล้วยไม้อันนี้มันจะเป็นเหมือนที่เขาถักเปียผมอ่ะเนาะ นี่ มาแล้ว โอ้ย บรรยากาศสดชื่นสดใสค่ะ มา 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 เดินรอบ เดินรอบ อ่ะ โอ้ย ดูสินี่ เปียกหมด อืม รถถีบก็เปียก โอ้โห ดู ดูหน้าบ้าน จะประมาณนี้ เละค่ะ ถ้าฝนตกลงมา มอเตอร์ไซค์เอ่ย จักรยานเอ่ย อย่าได้มาวิ่งเด็ดขาดเด้อ เป็นหลุม เป็นหลุมเป็นร่องเลย นี่ โอ้ย ดูบรรยากาศข้างบนสดใสเชียว นี่ แต่มันจะมืดๆหน่อยเนาะ ในบางช็อตเนาะ เออ ไม่เป็นไร มาแล้ว มาแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูช็อตอื่นต่อ อ่ะ กลับ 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 นี่ นี่ น้ำมากองกันอยู่ตรงนี้ ปิ้ว ปิ้ว มาแล้ว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอปิดท้ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ สาวดอยรักทุกคนนะคะ เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม กดกระดิ่งกลิ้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 งให้สาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปติดตามฟังข่าวสารที่ช่องขี้เมียงชาแนลยอดสง่าแฟมิลี่เป็นเรื่องเป็นเล่า แล้วก็ชัยชัยแฟมิลี่ ชัยชัยชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเจ้า อืม เสียงรถปิดท้ายปิดท้าย อ้าว